สวัสดีจ้า มื้อนี้จะมาเฮ็ดพะโล้จ้ะ พะโล้แบบง่ายๆ ตั้งหม้อให้น้ำเดือด แล้วก็ใส่กระดูกหมูกับหมูสามชั้นนะคะ ต้มให้เปื่อยค่ะ ตักฟองออก ต้มไปเรื่อยๆ ตุ๋นไปเรื่อยๆ นะคะ ต้มหมูสามชั้นนะคะ ได้แล้วค่ะ กับกระดูกหมู ให้เปื่อยๆ จากนั้นก็ปอกไข่ที่เราต้มไว้นะคะ ปอกไข่ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วนะคะ พักไว้ หั่นผักชีไว้ท่าโรยหน้านะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ผงปรุงรสในหม้อนะคะ ผงปรุงรสพะโล้ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ บ่ได้ยากเลยค่ะ สมัยนี้ มีผงปรุงรสพะโล้ง่าย แล้วก็ชิมรสตามใจชอบนะคะ มักหวานก็ใส่หวาน เคี่ยวไปสักครู่หนึ่งค่ะ ก็ใส่ผักชีจีน เสร็จแล้วค่ะ
มันบ่ทัน
พะโล้แบบง่ายๆ ก็จะได้พะโล้หม้อใหญ่ เสร็จแล้ว ไปกินกันเลยจ้า